สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนมาหลายแต่บัดนี้ ยังไงเหรออันนี้บรรยากาศเดิมเรานะ ก่อนหน้านี้นั่งตรงกันอยู่
เสื้อสีขาว
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3เนาะ
เสื้อสีขาวนี่เห็นแล้วบอก
ใจว่ารอถึงเรียกเด้อ เราบอกว่าเราหล่อเลยใครดี ที่เราบอกว่าเราหล่อไม่ได้ดีเลยเอาเรียกว่าเรียกว่า 91เนาะเต็มใจว่ารอถึงเลขเด้อ
หมดที่มาได้หรอ
งวดนี้เราบอกว่าเราหล่อไม่มีใครดี เอาถือเลขว่าถือเลขว่า 91เนาะเต็มว่างวดนี้นี่ก็ถือว่าผู้ได้คัดผู้เดียวงวดนี้เห็นบ่งวดนี้มันหนักนะ0
หมดที่มาได้หรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์มันประมาณ ก่อนหน้านั้นอาจารย์นอตตี้ทั้งนางไห่ทั้งหยางก็ถึงได้ว่าเป็นหมา ก่อนที่จะหลุด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านั้นเราก็เข้ามา8งวดติดพองวดที่9เราหลุดเขาจะได้เห็นเลยว่าคนเป็นยังไงผมถึงได้ว่าเป็นหมา แอดมินช่องไหนนี่มันตามได้แต่ว่าผมก็เลยบอกไปว่าผู้คนบอกเพราะงวดนั้นคนศรัทธาอยากได้เหรอเพราะเลขเขาบอก อาจารย์นอตตี้หูขี้ยังไงล่ะ อาจารย์นอตตี้ศูนย์พ่อมึงบอก แม่มึงบอกมานะ กลางวันนั้นเป็นเขาได้อยู่0 ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ว่ะ มันก็มั่นใจแล้วเนาะคนที่ศูนย์จ้าโจ แต่ว่าก็จีก้าว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์มันเข้ามา8งวดผมก็ว่าผมคัดคือกันแล้วนะ แรกก็คือบอกแล้วครับเลขมีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะ วันนี้นี่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็หลุดผมก็กล้าเปิดฮอตเฟซฮอต TikTok เพราะมันด่าอะไร นะครับแต่บัดนี้นี่งวดต่อมา16พฤศจิกาผมก็เริ่มบอกว่าเดี๋ยวปูสิคัดคนจะเหลือแต่คนที่ศรัทธานี่เดี๋ยวปูสิให้คือเก่ากาถูก16พฤศจิกากลับมาเขารูดศูนย์เนาะเขารูดศูนย์ออก09ทูบมันกลับหัว ผมเลยบอกปูว่ากลับหัวบ่เอาเขาด่าผมคือเก่ารูดผมก็บ่เอาผมขอเน้นๆงวดนี้ผมก็เลยบอกว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ผมเคยเห็นมันบักกุ้งเน่า91ผมก็เลยว่าเมื่อผมไล่สดนี่มักสุดในชีวิตผม91 91ผมก็ห้องแล้วผมก็บอกว่าล่าง91เฮ้ผมซ้อมไว้ในคลิปเนาะมือไล่สดน่ะผมซ้อมไว้ก่อนเนี่ย มันออกที่นี้บัด ครับบัดนี้นี่ กะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับปรากฏว่า9เนี่ยบนล่าง97ก็มีในจุดเต็มเขาเด้จุดเต็มของกูน่ะ แล้วหลายคนว่าอันผมนี่ได้ส่วนตัวลอตเตอรี่75ใบ เพราะว่าผมหาซื้อเลยคือเลขเขานี่อาจารย์น็อตตี้นี่เลขเขาปึ๊บผมแจกปั๊บเลยผมบ่มีลีลาบ่มีแม่โอ้ยเฮ็ดทาคือถือบ่ถือบ่หูแหละแจกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาไปซื้อลอตเตอรี่หลายคนมาแจกเร็วมันอันจะจ้าหรือเร็วมันก็อันคือเก่าครับ เขาแจกไว้นี่ยังน้อยเขาก็ได้ลอตเตอรี่ถ้างวดนี้ก็สิลอตเตอรี่แพงแน่คืองวดที่ล้านเปอร์เซ็นต์ละเด้อ นะงวดนี้เขาก็เอาพอประมาณอย่าพึ่งไปนักเพราะว่าหยังมันกลับมามีกระแสอีก นะเพราะว่าหยังซุ่มบ่เชื่อก็กลับมาอีกซุ่มนี่ด่าผมก่อนเมื่อกี้สำนึกผิดเด้กลับมาเด้ แม่ใหญ่อันนึง แม่หอยเชอรี่ มันเป็นจังซี่ครับ ตอนเขา8งวดเนาะงวด46แล้วย่องผมมาสั่นอุ้ยรักอาจารย์งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์กูไม่เห็นเข้าเลยหมดเยอะพะนะเอา คือวางสั่นเนาะบัดนี้ อ่ะผมกับว่าซ่างวดวันที่16มาถึงอีกกู2งวดแล้วกูไม่เห็นได้อะไรเลยผมก็เลยไปตอบว่ามันอยู่ที่ดวงนะแม่ทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธากูกำลังคัดคนคัดอะไรถ้าคัดกูก็ต้องได้สิพะนะผมก็เลยบอกว่างั้นงวดนี้แม่อย่าตามเดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เห็น กูไม่ตามดอกเพราะกูไม่เชื่อมึงแล้วนะผมก็ว่าปักพอเลขขันออกเนาะพอเลขออกแล้วผมไปเลยน้ำหาไม่ใช่หอยเชอรี่ คำแรกที่ผมไปเม่นเลย โทษเด้อสมน้ำหน้าผมว่าทำนี่ ผมว่ายามาจอบเอาขึ้นอยู่แล้วผมก็เลยไปบอกว่านี่แหละแล้วว่างั้นงวดหน้าจะตามมานะโว้ยเนาะ ยังเกาอีกอยู่นะขนาดด่าผมแต่ว่าผมคือบอกล่ะถ้าศรัทธาบ่จริงกูมันก็หูอยู่ว่าไผศรัทธาบ่ศรัทธาเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาซุ่มผมอยู่แต่ซุ่มผมกับพากันถือเพราะงวดที่เก้ามันดังทั่วประเทศ ผมบ่ฮู้ได้ว่าผมดังเพราะเอาไปลง TikTok ผมบ่ค่อยได้เล่นเนาะเปิดขึ้นเอาคือกูแท้ นี่กับกูนี่กับกูนี่กับเจ้าของ บัดนี้นี่งวดนั่นโอ้มาดังกับมาดังงวดที่ผมมาล้านเปอร์เซ็นต์บาท ดังบ่ออกแต่งวดนี้ผมว่า500,000มันบนล่าง แถม91โตผมมาอีกผมให้93เม็ดเดียวก็จริงแต่ถ้าใครดูไลฟ์สดหรือว่าดูทุกคลิปผมจะบอกว่าชอบสุดในชีวิตคือ91ซึ่ง ฝันเห็นมูกับซื้อทูบจุดธูปก็ได้519ผมก็บอกอยู่ว่ามันตรงกันขนาดนี้สิปล่อยมันหยังกะอัดแต่แม่ห้ามกลับหัวเด้อปูสนอกบ่เอาคืองวดนั่น มาที่นี่กะฝันเห็นผบ.ตร.ฝันเห็นตำรวจกับ91ที่หยังกับมีแต่91ฝันเห็นหยังกับ91บัดนี้ปูก็เลยมาเข้าฝันว่าเจ้ามือนี่เพิ่น ไปบนพญาครุฑเพื่อที่จะหยุดเฮา ในฝันนั่นอันนี้เป็นความฝันนะครับเด้อ ครุฑไล่ขาผมอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ผมก็เว้าให้แอดมินฟังบัดนี้นี่ผู้องค์ดำเลยมาเลยซอยท่านผมก็เลยบอกปู่ว่างวดนี้ถ้าเลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่หอกอนันตเศรษฐ์คือหยังหอกอนันตเศรษฐ์นี่เป็นอาวุธของปู่องค์ดำที่ปู่อนันตามอบให้ปู่องค์ดำแต่เจ้ามือมันบ่นผิดมันบ่ได้เบิ่งประวัติของปู่องค์ดำแสนสิริจันทราคือพญานาคที่รบชนะครุฑ ในประวัติเด้มันไปบนพิษมองมาเนี่ยมันบ่ฮู้ ผมเลยว่าเขาชนะอยู่อันนี้เป็นความฝันดอกครับเป็นความฝันกับประวัติเขาบ่ฮู้ดอกเรื่องจริงเป็นยังไงก็เลยว่ากษัตริย์เขากับมีสิทธิ์ชนะอยู่แล้วเพราะปู่องค์ดำเราเป็นพญานาคที่บ่ได้แพ้ครุฑเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ที่ปู่อนันตามอบให้เพื่อที่เอาไว้สู้รบกับครุฑ ปรากฏว่าเขาชนะอีหลีเก่า เมื่อวานผมก็เลยบอก วันผมสิลงมาสำนักผมบอกกับแฟนผมถ้าเลขออก91ไอ้สินำหาบักกุ้ง บ่าย 2เนาะเลขออกบ่าย 3เมื่อวานเอาบักกุ้งมาแล้วครับมันก็ยังงงอยู่ ยูทูบเบอร์ว่ามันเอากูมาหยัง มึงเป็นคนดังเนี่ยเพื่อน จ้ามึงเป็นคนดังเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาเงินใส่มือ5,000เอามึงเอาตัวเอาให้กูปะนะกูถือหลายกูถือหลายมึงบอกเลขคนถือแค่อะไรบ้างเนี่ยล่ะ จักแม่หยังมันนะมันโมโหเรื่องนะครับมันไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับ แต่ว่ากับฝันเห็นมันมูเลียนแต่อนุบาลเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่านะ มันก็91เนาะ
คงทางเจ้า
เอาไปเอาทั้งน้ำไหม
ปีงา ปีกลาง
ก็แต่ว่าเสียงบ่มีบันไดครับเลขออกผมว่าผมเป็นบ้าแล้ว
เต้นดมๆแบบนี้
เอาเงินในหมู 5,000หมู่บ้าน โอ้ยมันก็หวานจูเลยแล้ว เหมือนเราหลายลังอยู่ละมัน
จับปู
เอาไหมบ่บอกเอาไหมผมตาผมบอก ผมห้องเอาได้นี่ผมญาติพี่น้องข้างหลังไม่ได้ยินนะครับแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ ไม่ได้แง่กันยังทีได้นั่งอยู่สี่หาคนนี่ล่ะแง่อีกแล้ว เสียงชัดบ่ครับทางคุณ ผมห้องหรือแบบแห้งผมเมื่อยเลย กะขออภัยนะครับมื่อนี้อาจจะว่าดูจังไงงวดไหนเข่าก็ให้ผมคุยเลยนะ งวดทุนล้านเปอร์เซ็นต์น่ะผมบ่กล้ายืนฮอดอยู่หมองนี่เด้อผมมาฮอดปุ๊บถ่ายรูปเลยครับโอเคครับกลับแล้วครับ อย่าอายน้องงวดน่ะพี่น้องกับว่างวดน่ะว่าเป็นหยังให้กำลังใจคือเก่าอันเสียงมันชัดบ่หรือว่าสะท้อน ชัดอยู่นะครับนะโอเคเด้อครับโอ้
จะทายให้
ไป
จะทายให้ไหน
ฮอต
โอ้ ร้องเพลงสบอ จะลองต่อ เพิ่นสินอนบ่หลับ ก็ เดี๋ยวไปต่อนะครับมื้อนี้ก็ให้เว้าโดนๆแน่จักหน่อยนะครับงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมบอกว่าได้ผมมีตาให้นะครับคนก็ด่าว่าทำไมมึงต้องร้องไห้ผมก็เลยบอกว่าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเพื่อคนอื่นน่ะบ่เข้าใจผมดอกผมหวังหลายหวังสูงผมมีความหวังเพื่ออยากให้พี่น้องหมดหนี้หมดสินนะครับเป็นความหวังซึ่งความหวังของเขามันอาจจะเป็นหวังลงๆแรงๆนะครับแต่มื้อนี้เขาเฮ็ดได้งวดนั้นเลขบ่ออกศูนย์น่ะผมว่าเอาซื้อผมเสียใจหลายทั้งที่ มันก็บ่ได้เป็นอย่างแต่ผมน่ะนั่งไห้ได้คือพ่อลูกเจ้าของไห้ก็ไห้อยู่หมดมือหมดเว้นเพราะว่าไปเปิดเต้นนี่เปิดบ่ได้คนกระดาครับนะครับ แต่ว่าด่าไปด่ามามันชินแล้วหลังๆงวดนี้เขาคือว่าด่าคือด่ากันนะงวดนี้ งวดนี้ว่าด่าเด้มันถือเนาะ มันด่าแบบใหม่เด้หวยออกมึงค่อยแม่นนะ
เออแมน
มารูปแบบใหม่อีกแล้วแบบนี้
แมนครับ
นะครับกะ
ประจำเลยแหละเนี่ยนี่
งวดหน้าเนาะ ลามเห็นมาได้เลย ออกไปเดี๋ยวนี้ลูก เห็นออกไป มาเห็นคนมาได้ครับมันหัวสีมันมาได้คนหลาย ยูทูบเบอร์ไปแย่อีกแล้ว โอ้เดี๋ยวเริ่มเมื่อยบอกว่าท่านคนเมืองเท่าไหร่ 6,000 กว่าแซ่ก่อนเด้อแซ่ ผู้ใดเมืองไรอยู่แซ่เลยเด้อครับเด้อ ลูกเต้าก็เห็นน้องแม่กูไปอีกแล้วบาดนี้ ทำยาอยู่หลักกิโลแม่กูก็ไป เนาะเมื่อกี้ไปอยู่กับอาจารย์ป้อม มาหลายใช่ไหมอาจารย์ป้อม วันนี้มาอยู่กับอาจารย์น็อต อยู่โดนๆนะครับเด้อกะที่ยังบอกครับเลขนี้เขาไม่หลุดนะครับเนาะมือนี้ก็จะ เปิดโชคเปิดลาภให้นะครับได้เปิดกันทุกคนแล้วก็ได้ถ่ายรูปทุกคนมือนี้ก็กลับมาเมื่อยอีกแล้ว กะเดี๋ยวจะเปิดโชคเพราะเปิดโชคเพราะแล้วเขาก็ยังยางมาตั้งแถวสองแถวถ่ายรูปกันดีๆนะครับเนาะตอนมือนี้พี่น้องเพื่อนหลายกันก็ต้องแย่กันค่อยๆใจเย็นๆเนาะ แล้วก็มือนี้มาแล้วก็จะแจกเลขไปเลยส่วนเลขธูปนี่ผมท่านได้จุดเพราะผมท่านได้แก้บนผมบ่นว่าผมสีแห่ให้ผู้ตอนนี้ผมกำลังประชุมว่าผมจะแห่ด้วยรถแห่หรือกองเงานะครับเพื่อที่จะเหมือนปูแล้วมักอันเบาๆ เป็นกองเงาพี่น้องก็จะไม่แห่น้ำกันหลายๆที่เก่าครับกับผู้ใดว่างกับไม่แห่เดี๋ยวจะประกาศมือแห่อีกครั้งหนึ่งใน TikTok มันเอามือปลอมไปลงอย่าเพิ่งเชื่อมันเด้อผมท่านใดมือแห่เด้อแล้วกะวันนี้จักบ่นนี้อย่างแน่ ผมบ่นว่าผมสิลากลำโพงผ่านหน้าพ้นหลายๆแม่มันก็อยากอายแต่บาดนี้ ลากลำโพงท่าแป้งฟ้อนมานำมานะโอ้ยเนาะ กับปูมากปูคือมักจังสั่นเนาะ งวดใดผมบ่นว่าสินั่งสมาธินี่บ่ได้ดอกงวดใดเอาแบบให้อายคนนี่มากโลดมากแกล้งนะครับน้องมากหยอกนะครับ ก็สิบอกอย่างลืมได้บัดนี้ เราจะว่าอย่างไร กะแนวทางนะครับ16 ธันวา 2566 เลขมีเข้ามีหลุดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี7ตัวแรกเลยนะครับตัวเด้อ79 79ว่าก็ออกกระจริงแต่ผมให้ตัวเก้าซื่อๆนี่ นะครับผมอยากให้ตัวเก้ามันบ่มีอย่างไรหรอกคือออกจริงอะมันออกอย่างออก40ออกอย่างอีกก็ออก40มันออกได้เงินครับกะ79แล้วก็76ผู้ใดว่ามีปากกากระไทยคลิปออกครับไปลงติ๊กต็อกช่วยกันนะครับอันว่าถือกันไอ้มันด่าผมเลย <laughs> ตอนนี้ชินละเด้อผู้ใดสีดาเนี่ย ก็79 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 79 76 69แล้วก็71ฟังอีกครั้ง79 76 69แล้วก็71 3ตัวมี796กับ791เม็ดเดียวคือ7997วิ่ง7 500,000% พ่อนะครับ ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปจะไม่มีเข้าว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีกต่อไปครับงวดไหนว่าล้านมีจัดงวดไหนว่า500,000%เด้งฮอดบนเรื่องล่างบุญงวดเมื่อกี้นะ ส่วนเลขธูปผมรอเอาผลไม้มาถวายแก้บนปู่แล้วผมจะจุดแล้วกันทั้งทาเพื่อเราผมยกมือเกแดงเกแดงให้ดอกเด้อเพราะว่าว่าได้ถ้ามันชนกันอีกเว้ยผมเมียนมันกันแล้วค่ะมันชนกันอีกครับแต่ว่าเลขธูปผมจุดแต่ผมสิร้อยซื้อเอาก้อนนะผมยังสิโซ่พี่น้อง <laughs> งวดก้อนกะ75ใบได้หน่อยนั่นครับโอ้ยไอ้ซื้อหลายกว่านี้ครับ งวดนั้น0 ล้านเปอร์เซ็นต์500ใบก็ถูกซ้ำผม <laughs> อาจารย์ก็ไม่หลายที่กันเด้อไม่ต้องห่วงนะครับกะ มันจะปีไม่แล้วกะตั้งใจที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จำคำผมไว้เด้อถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ เอากะ พยายามหาเดี๋ยวนี้เฮาสถิติเฮาถ้านับเลขวิ่งเลขรูด11งวดเราเข้าไปสู่หลุดแค่งวดเดียวคือ1 พฤศจิกาแต่เราไม่นับ11เพราะเขาสีดาเพราะว่าหลุดงวดนั้นหลุดเขานับเขาเข้ามาแล้ว2งวดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่2งวดนั้นมันก็เขาหลุด0เนาะแล้วก็มางวดเมื่อกี้91งวดนี้จะเป็นงวดที่3ครับปฏิหารย์ใหม่ครั้งที่3ขอใส่ชื่อว่าไอ้งวดเมื่อกี้ผมใส่ชื่อว่าให้คนตาหอดดาวท่านมาที่นี่ผมจะให้คนตาหอดดาวผู้โตคุณเด้องวดนี้เด้อมาที่เขายิงว่านาฮอดดวงอาทิตย์คุณเนาะ ฮอดมนุษย์ต่างดาวอยู่เนี่ยแล้วเมื่อนางเบิ่งน้ำนะครับกะมีใครสิถามอย่างว่า ฝันโอ้ยังไม่ฝันเลยพี่อ๋อแปลกนะงวดก่อนนี่ฝันไว้ งวดก่อนวันที่17ฝันเห็นบอกกุ้งเลยก็บอกว่ากุ้งเน่างวดต่อมากับฝันเห็นงูใหญ่กับงูน้อย มันออกลูกที่เงี้ยแม่งูใหญ่กับเก้างูน้อยกับเจ็ด เขาก็มาตีในช่องนะครับช่องที่เขาจะเข้าไปดูได้กับพี่อ๋อลูกอีสาน เจ๊ตังคนภูไทยบุญธรรมนำโชค นี่จะช่องได้นี่ อาจารย์บอลบางผูนันตานคราช มาร์ท168ทั้งสี่อาจารย์ทองคำ อ่างพาเที่ยวจังสีนะครับเด้อที่เขาจะเข้าไปชมใน YouTube ไปหาเอาโลดนะครับกระต่ายสายเขียวโอ้ไม่อยากอ่านชื่อเราเลยไปเปลี่ยนใหม่ได้เด้อ อันฝากติดตามช่องกระต่ายสายเขียวนะครับผมไม่อยากอายว่าเนาะ โอ้ยเนาะ สายเขียวอ่ะ สายเขียว ไปเปลี่ยนใหม่เด้อเชื่อว่าคนยังไปสาธุเสยได้ขนาดกระต่ายสายเสียวได้เนี่ย สายเสียวนี่มันเกิดมาจากไปน้ำท่วมน้ำกัน รถมันเบรกกระทันหันแล้วติดตามดากงูนะก็เลยเอิ้นสายเสียวครับ มันเสียวน้องอื่นได้เป็นที่มาครับ ไปสองเรือเบรกสองเรือแล้วก็ติดตามดากงูผู้ว่าขั้นนี้แล้วติดตามรถไถรถอาจารย์นอตตี้ นะครับก็ ไปที่ว่าอย่างอีกเรื่องเรื่องอีกก็จำหน่อยแต่ว่า เมื่อนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดพระไหว้ครูขอพรก่อนนะครับน้องผู้ใดมานี่แล้วอยากขอพรสำเร็จผู้ใดบ่มีโชคผมเห็นนั่งอยู่ในนี่ผู้ละคนนี่ถือผมเชื่อว่าส่วนมากคนถือก็มีแต่มาซื่อๆ มันเป็นยังซี่ ตัวว่าถือนี่มันเป็นยังซี่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่กูเอาทุกตัวเลย กูซื้อบักคักปั๊บ งวดนี้กูว่าเอาวันนี้ไม่จังออก มันก็อย่างนี้ว่างวดที่ตามไม่ออกเลยพอไม่ออกพอไม่ตามออกจ้อยอย่างนี้นะมันก็มีนะครับอันนี้มันอยู่ที่ดวงเห็นว่างวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์กูก็อ่านเมิดแล้วงวดนี้กูว่าเอาเก่าหนึ่งกูว่ามา ทั้งที่อาจารย์บอกว่าชอบสุดในชีวิตได้เนี่ย นะครับการแก้กรรมมันมีอย่างที่อยากให้ดึง สมภพกับอาจารย์เข้าไปใน YouTube เขาพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ผมลงไปแล้วคนเมืองแสนวิวเนี่ย เข้าไปสวดทุกคืนก่อนนอนพอตื่นเช้าขึ้นเขาด่าลูกกับพี่ได้ด่าผัวกับพี่คือกันนะครับเป็นบาปเหมือนบ่พื้นคนยังผิดครับเขาก็ไปขอกรรมเอาเขาเอาได้เลยย้ำมือเช้าย้ำแล้งเขาก็ตัดกรรมคือผมนี่แหละ เขาก็ไปขอขมากรรมแล้วเขาจะเห็นให้เขาดวงดีขึ้นมานี่การไปขอพรการเรื่องโชคลาภขอน้ำปูองค์ดำกับองค์ย่ามณีจันทร์และปูเวศที่อยู่ตรงมุมนั้นก็เป็นการงานขายที่ขายหยังให้ได้ทำน้ำปูใหญ่ครับการขอเนี่ยให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปน้ำว่าแม่นว่าไปหอดไส้เลยแล้วจะไขเรา แล้วผู้ใดจะมีโชคนี่ปู่องค์ดำว่าเป็นองค์ที่ไปเข้าฝันคนเยอะที่สุดผมเชื่อว่าลังคนก่อนมานี่ปู่ก็ไปหาแล้ว ไปหาแล้วก็มากราบมาไหว้ผู้ใดอยากได้ไว้กระบวนตรงนั้นผลไม้ครับบนไปเลยแต่อยากได้ไว้คือผมบนได้4ชุดแต่3ตัวผมให้8ชุดแต่ว่ามันได้แค่2ผมก็สิแก้4ชุดให้ปู่แล้วผมได้ไปบนว่าสิลากลำโพงแห่ไม่คนเห็นนะ บนไงผมท่านได้เมื่อนี้ว่าท่านลากเราจะไอ เอามือคนหน่อยๆนะเนาะ นั่นแหละครับราคาผู้ใดอยากได้เสื้อได้หยังก็อยู่ข้างในห้องกระจกคุณนะครับเด้อน้ำอาจารย์ตรงนี้เด้อแล้วก็ เลขเข้านะครับแจกฟรีนะครับไม่มีเข้ากลุ่มเสียเงินถ้าเห็นเพจทักไปหานั่นคือมิจฉาชีพเพจจริงไม่ขายหวยไม่ขับเว็บพนันไม่มีเวลาทักไปเล่นด้วยนะครับบ่ได้แอดเพื่อนไปบ่ได้แจกวันเกิดอย่าไปหลงเชื่ออันผู้ละคนว่าซื้อเลขก็อาจารย์นอนแต่บ่มีเรื่องของปลอมนะครับเรื่องคันอาจารย์ขายเลขเนี่ยอาจารย์เจ๊งแล้วแบบนี้นะครับ นะครับบ่มีอย่าไปหลงเชื่อนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีเรียกเก็บเงินสไตล์ผมเลขจะมีอยู่2ชุดคือเลขที่ให้ไปเมื่อกี้ก็ถูกปูฟังนั่นเลขออกปุ๊บผมให้เลยและก็ย้ำอีกครั้งผู้ใดเต็มใจที่จะซื้อนี่ทั่วเลขมันมีเขามีหลุดครับ ผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับย้ำอีกครั้ง ซื้อแล้วก็ ทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธาเขาต้องศรัทธาก่อนปูเพิ่นเบิ่งออกครับผู้ใดศรัทธาเช่นงวดเมื่อกี้บ่ถืองวดนี้กูก็ตามที่เรา ผมก็บอกไว้อยู่ก่อนเลขตัวผมว่าปู่ได้คัดคนเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นผมก็ว่าอยู่ตลอดคนกับมาด่าผมมาตัวเลขออกงวดนี้มึงจะคัดคนอีกไหม ผมก็พอปากแล้วผมอยากมาถือเนาะ พอเลขออกแล้วคัดไหมล่ะผมก็ว่างนี่แหละก็คัดคนอย่างคุณไงไอ้ว่าไปตอดเขาได้ปากพอดีคือกันอาจารย์เนาะ พูดว่าตอนเลขออกผู้ใดเบิ้งเห็นผมกรีดว่าคำแรกที่ผมแลบไปใส่กล้องผมว่าวางไหน บักไดด่ากูผมว่า ทั้งบอกทั้งสี่ไห้ครับเหลือใจหลายอันด่าผมมาเครียดดอกแต่มันด่าเมียด่าพ่อผมยังสินะผู้ลางคน ยังมาด่าเห็นอย่างน้องเถ่าอะไรจะด่าอันอาจารย์นี่ก็เศร้าด่าได้แล้วให้เงี้ยเงี้ยด่าผู้เดียวก็พอเด้อ มันเบิ่งไล่สดก่อน ว่าไงบางห้านี่ว่าเพื่อนคุยกัน อย่านะอย่านะโชว์กล้องเห็นนี่เว้ย อะ นี่ไปถามอย่างว่าครับแบบนี้แล้วว่าอยู่ผู้เดียว นะครับอันทันลบเดือนหน้าก็อย่าลืมกาให้ว่าครับเด้อ หาเสียงทาอะไรได้ดิ นี่ไปถามอย่างว่าเรายกมือเด้อมือเล่าบอกเด้อ เปิดเนตรบ่ครับเอาน้อยบ่อยากได้น้อยบ่ โอ้ ผู้ใดเล่นน้อยแน่อยู่นี่ โอ้ต้องพ่อเหมือนหลายครับ อันลูกเต้าเห็นในไรสดลูกเต้าเป็นแม่กูไปอีกแล้วนะ ว่างหลักกิโลแล้วก็ไป สารแม่ฮันนี่แล้วก็ไปได้บางอย่าง มันจะมีหลายคนอยู่นี่เป็น นักปราบเซียนปราบเซียนก็อย่างแม่นะมึงดังๆกูกับปราบมาแล้วนะคือมันเขาปั๊บตายอ่อนเนาะล่าสุดงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์มีคนปราบผมได้นั่งอยู่ในนี่งวดนี้เพิ่นมาซื้อเลยผมไม่กลับน้ำเขา น้อยนะครับหมู่บ้านออก4853หมดนะเด้อ เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเด้อ ผู้ใดย่านถือเฟซปลอมเพจปลอมมันมีป้ายติดอยู่ให้เขาเบิ่งเอาด้วยครับณัฐพงษ์โสภิตกับมองอันพ่อใหญ่เพชรเสือแดงยืนอยู่นะครับป้ายอยู่หันละให้ไปค้นหาเพจนะครับเพจจริงผู้ติดตาม500,000ขึ้นถึง700,000ถึง800,000เลยนะครับเนาะ เอาไปติดตามเบิ่งนะครับเด้อจะได้เห็นเลขใน TikTok นี่พยายามเยอะจะไปเชื่อหลายเพราะช่องปลอมมันเอาไปลงนะครับ สุขภาพเอาได้ทำน้ำก็ได้ครับพุ่งกันก็ได้ที่กันครับนะครับสุขภาพจะได้ไว้ที่หนึ่งของสำนักนะครับการงานที่สอง กับได้ทำนั้นผู้พ่อของผมอาจารย์คนก่อนครับเขาเสียชีวิตไปแล้วตำหนักปู่ใหญ่อ๋อนั่นแหละปู่ใหญ่อยู่ได้ทำครับเป็นเจ้าสำนักเข้านะครับ บนได้ทำบอกได้ทำกับบนเราเขาครับบนง่าย เนี่ยครับน้ำเปลี่ยนนั่งกินกับปูเลย
ยา
ไม่ที่ไม่ได้ไปยึดคณะตลกบ่เฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเห็นอยู่กับเอื้อนตัวเด้อ การงานกันอยู่ในถ้ำเด้อครับเด้อนะครับ
อยู่ดำก็ได้ในห้องก็ได้
ค้าขายเอาในถ้ำมาเลยครับการงานพ่วงดำเนี่ยเขาเน้นไปที่โชค ผู้ใดมากโชคเกี่ยวกับโชคค้าขายกับโชคอยู่กับขอน้ำปูก็ได้ครับปีนี้ปูไม่แห้งเลยขอทั้งสองนั่นแหละผมขออ้อมสำนักคุณเด้อไม่ได้สิออกตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ผมบนมองไหนไว้เนี่ย ลอยนะครับ รูด9ครับผม เดี๋ยวผมคิดก่อน เนี่ยเสีย9เดี๋ยวเด้อ92เม็ดเดียว98 28 90ฟังอีกครั้ง92 98 28 90 9 3ตัวมี982กับ920แม่นรับลูกเต้าเอาเบาๆเด้อเน้นไปที่น้อยปกติแต่ว่าก็น้อยกับเบาๆช่วงนี้มันจะเข่าว่าเข่าไม่ได้เบิ่งนะครับช่วงนี้ได้หวยไทยแล้วก็เท่อยู่งวดนี้อาจารย์น็อตตี้ยืนยังไงก็เท่ไอ้ช่วงนี้ งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่บ่โพดหยังก็ถือด่า จนผมว่าโอ้กูสิเศร้าเล่นเฟซอยู่ งวดนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าก็คือบอกครับถ้าพ้นอยากถือเลขเนี่ยแม่นมันบ่ถือเขาก็อย่าไปท้อเขาก็บอกปูว่าดวงเขายังบ่ได้ให้เขาศรัทธาตามต่อไป
นะ
เดี๋ยวปูจะเฮ็ดให้เห็นดอกเพราะว่าสำนักเขานี่บ่แม่นว่าฟุกเขางวดแรกงวดเดียวเขามาก่อนหน้านี้คือ8 งวดติด
ใส่ XL บ่ใหญ่เด้ของหนูใส่ 3XL
8 งวดติดนี่ก็ทุกผมเลยเหลือทุนหลายนะงวดที่เสียไป 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เลยบ่ได้เสียดายงวดนี้ก็91แต่ลอตเตอรี่ก็75ใบขึ้นเบิ่งหม่องนึงผมได้หลายปานใดนะครับมันบอกบ่ได้เนาะว่าซื้ออยู่ไสนะมันสิโดนนะครับ
ของปาหนุ่มใส่ 3XL เอา XL ของเจจังพอดี ของเขาสามบ่
ตอนแรกก็ซื้อ
พอ
93ถ้าเขาไม่อั้นนี่ได้เยอะเนาะ
คือหน่อยปาหนุ่มก็ใส่ใหญ่
เดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะแบบนี้เนาะ มันจะทางผู้ละคนอยู่บ้านไก่เพื่อกับปวดขานะครับเนาะผู้ละคนก็ไม่ได้เปล่าทุบกำแพงรถว่าเขา
แต่ปาหนุ่มใส่ก็ตัวใหญ่เลย
อ่ะไม่ใครถามอย่างเนาะ